วันนี้เวลา 9:30 น.เทศบาลตำบลสว่างแดนดิน นำทีมโดย นางระยา รือชัยสา นายกเทศมนตรีตำบลสว่างแดนดิน นายธีรวัฒน์ มิกราช รองนายกเทศมนตรีตำบลสว่างแดนดิน นางอุบลรัตน์ ล่าชาญ รองนายกเทศมนตรีตำบลสว่างแดนดิน จ่าเอกกิติพล บัวทลา ปลัดเทศบาล พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน ประธานกรรมการชุมชนเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน ผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน อสม.ในเขตเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน ได้ร่วมพิธีเปิดศูนย์กักตัวเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน โดยนายกเทศมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์กักตัวเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน ณ ศูนย์ครูครองจันดาวงศ์ หมู่ 20 ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยวันนี้ได้รับการอนุเคราะห์อุโมงค์ฆ่าเชื้อจากร้านซับโฮม และเครื่องอุปโภคบริโภค จากสมาคมตัวแทนประกันชีวิต และปรึกษาปัญหาทางการเงินจังหวัดสกลนคร เทศบาลตำบลสว่างแดนดิน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด
การติดต่อประสานงาน สามารถติดต่อประสานงานผ่านเจ้าหน้าที่ได้ดังนี้ 1. นางนิพาพร วรรณะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เบอร์โทรศัพท์ 0813800372 2. นายทวีรัตน์ ชินบุตร ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เบอร์โทรศัพท์ 1726 566 3. จ่าเอกอิทธิพลบัวทลา ปลัดเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน เบอร์โทรศัพท์ 083-344-2184 4. นางระยา ฤชัยสา นายกเทศมนตรีตำบลสว่างแดนดิน เบอร์โทรศัพท์ 081-872-8684 ศูนย์กักตัวเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน เกณฑ์ในการรับผู้กักตัวเข้ารับบริการศูนย์กักตัวมีดังนี้ โซน A 1. ผู้เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 2. ต้องมีผลตรวจคัดกรองโควิด 2019 ด้วย Antigen Test Kit ผลเป็นลบเท่านั้น โซน B 1. ผู้ที่มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด ไม่มีสถานที่กักตัวอยู่ที่บ้าน 2. มีหรือไม่มีผลตรวจคัดกรองโควิด 2019 ก็ได้ แต่หากมีผลตรวจคัดกรองมาด้วย ผลตรวจ Antigen Test Kit ต้องเป็นลบเท่านั้น ขั้นตอนการเข้ารับบริการศูนย์กักตัวเทศบาลตำบลสว่างแดนดิน สำหรับผู้เข้ารับบริการ ปฏิบัติดังนี้ 1. ลงทะเบียนโดยกรอกเอกสารตามที่จัดเตรียมไว้ให้ และถ่ายรูปบัตรประชาชน ส่งใบลงทะเบียนให้กับเจ้าหน้าที่ ช่องทางสื่อสาร ทางไลน์หรือช่องทางที่กำหนด 2. ตรวจเช็คของใช้ส่วนตัวตามรายการที่จัดไว้ให้ 3. อ่านวิธีปฏิบัติตัวขณะที่อยู่ในสถานที่กักตัว และปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด 4. เมื่อครบกำหนดกักตัวครบ 14 วัน เจ้าหน้าที่จะออกหนังสือรับรองการกักตัวครบ 14 วัน เพื่อแสดงให้ผู้เกี่ยวข้องต่อไป